ดีค่ะพาชมต้นไม้นะคะ ตอนนี้มืดมืดครึ้มๆเลยค่ะ ฝนเหมือนใกล้จะตกท้องฟ้า นี่นะคะ มองดูข้างนอกนะมืดลมพัดแรงมาก นะคะ พามาชมนะคะ มาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้คือชมบรรยากาศ ฝนตกฟ้ามาอีกแล้วนะคะ ท้องฟ้ามาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะซักผ้านะคะ ผ้าจะแห้งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่นะคะ ต้นไม้เรามีหลายต้นนะคะ นี่ก็หนึ่งต้นนะคะ นี่เรากำลังซักผ้าอยู่นะคะ ว่าจะมองเห็นไหมครับเราตั้งตรงนี้ เพื่อนๆคงจะมองเห็นนะ นะคะ มองนะคะ ดูบรรยากาศไปค่ะ เพราะว่า โอ้โห นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผ้ามืดตื้อเลย ผ่อนคลายนะคะวันนี้ผ่อนคลาย เนี่ยปลูกต้นไม้นะคะจะไปปลูกข้างบนอีกนะคะ เอาใส่ตรงนี้เอาไว้นะคะ นี่นะคะ ใส่เอาไว้ เราจะมองไปทีละจุดนะคะ อันนี้เราโหมืดเลยเห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มครึ้มครึ้มเลยค่ะ โอ้โหเสียงนก ไอ้นั่นต้นนะคะ เราใช้กล้องใหญ่นะคะ ต้นมะนาว นะคะ นี้เราก็จะ มาเก็บ เราซักผ้าค่ะ ซักผ้านี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแต่ฝนมันมามืดเลยอะนะ ฝนมามืดจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะคะ ดูข้างนอกค่ะเปิดประตูนี้ออกไปนะ เราไปปิดถังขยะ เนี่ยใบไม้มันร่วงอยู่ตลอดเวลาเลย นี่ค่ะ ดูดิค่ะ นู่นน่ะ มาขนาดนี้นะคะตกไปปล่อยแล้ว นี่นะคะ นี่มาทางด้านนี้อีกมาครึ้มเลย ครึ้มเลยค่ะ ลมพัดแรงนะคะ ดูดิ อันนี้เหี่ยวแล้วนะคะ เอาฝนตกเลยนะคะเดี๋ยวขอเข้าก่อนนะ ตกไปปล่อยอยู่ค่ะ ตกไปปล่อยค่ะ เนี่ยมาแบบนี้ครึ้มๆแบบนี้เลย ตื้อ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  เดี๋ยวไปตั้งตรง จะชมน้ำตกนะคะเพราะเดี๋ยวจะเก็บผ้านะคะ เพราะว่าฝนตกเนี่ยไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะคะ โอ้ย นี่แหละพื้นบางทีกลัวน้ำมันท่วมอะ น้ำไหลหลากมานะคะ นี่นะคะตั้งตรงนี้ก่อนนะคะ ไปชมไปเนอะ ชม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  ทำต้นไม้ก่อนนะคะ ลมจะโตเลย น้ำเยอะค่ะฝนตก ฝนตกมากๆเลย กำลังจะตกแล้วนะคะ โอ้ยทำงานตอนฝนตก ดีมากเลย ค่ะ อันนี้ซักผ้านะคะ เก็บผ้านะคะ ไม่รู้อะถ้าฝนตกก็ตกนะ ฝนไม่ตกก็ไม่ตก นี่นะคะ สองตะกร้านะคะ อันนี้ตะกร้าเสื้อนะคะ เราใส่เสื้อ อันนี้เราใส่กางเกงนะคะ เวลาเราซักผ้าเราใช้น้ำยาพวกนี้นะคะ ถังนึงเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ เราจะไม่บอกนะคะ ให้เห็นนะคะ ใช้คุ้มค่านี่คือ ผ้านุ่มนะคะ ซักทีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นกันไปเลยซักผ้าแบบไหน นะคะ อันนี้เราจะเอาขึ้นเพราะเราดูท้องฟ้าว่าเราจะตากมุมไหนดีนะคะ ตากมุมไหนดี แดดมันจะเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันออก เมื่อคืนก็ ฝนตกทั้งคืนค่ะ ตกทั้งคืน แล้วก็นอนนะคะ นี่มันจะเปียกน้ำเราก็เอาใบอยู่ตรงนี้นะคะ ฝนตกต้นไม้ก็ขึ้นแค่นี้แหละค่ะ ก็มาชมด้วยนะคะ เอ๊ะ ดูใบเชือกพูสิ นี่ ใบเชือกพูนะเพิ่ง ปลูกเอาขึ้นนะคะแล้วตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นใบใหญ่นะคะ เป็นใบใหญ่แล้วนะคะ ใบเชือกพูเราเนาะ นี่ก็งามนะ งามเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ เราก็จะให้ดูธรรมชาติเนี่ยนะคะ ในบ้านเรานะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ